thaithai Mouth to Mouth
มาค่ะ ช่วงนี้ของเรานะคะยังเมาส์มอยกันได้อยู่กริงกลางเข้ามาขอเพลงกันได้เลยนะจ๊ะ 029354483 และ 029354983 ค่ะ
ใช่แล้วครับ ขอเพลงกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทุกๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นFacebook Live ก็ได้ YouTube ก็ได้ หรือว่าหน้าไมค์ที่พี่แป้งบอกไปเมื่อกี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคร
ใช่แล้วจ้า
ั บ
แล้วก็ช่วงนี้ของเราขออนุญาตนะคะ แวบมาแบบเมาส์มอยกันนิดนึงดีกว่า
อืม
คือเห็นคู่นี้เนี่ยนะคะ หลายๆคนก็แบบกรี๊ดกราดกระตุ้งหูกันมาสักพักหนึ่งแล้วสำหรับ FC ของเหล่าบรรดาคุณณเดชน์ญาญ่านั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีการอัพรูปที่รู้สึกว่าโอ๊ยต้องเมาส์ถึงเขาแล้วแหละคุณ
ครับไหนเอามาดูเอามาดู
นะ น่ารักเวอร์เป็นภาพอะไรไปดูข่าวนี้ค่ะ หวานจนทะเลจืดณเดชน์ญาญ่าทำท่า Infinity Love
อื
นี่คุณดูภาพนี้สิเห็นไหม
ม คุณเขาจิ้มอะไรกันอ่ะ
เขาจิ้มไหล่
อ๋อจิ้มไหลทำไมอ่ะ
เขาเป็นรูปคุณรู้จัก Infinity ไหม
อ๋อ แบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้เหรออื
ใช่ แต่ว่าคุณคงจะหยุดได้แล้วนะ
ม
ใช่ไหม
เฮ้ยเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
นี่แหละภาพนี้แหละแล้วเขาก็อิจฉาตาร้อนกันนะคะตอนแรกเนี่ยที่ฉันเห็นนะฉันไม่รู้ว่านึกว่าแค่เขาจิ้มจิ้มเฉย
<laughs> เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะดูถ้าดูเผินๆไม่รู้นะรูปเมื่อกี้อะ
ๆใช่ไหมดู
ก็เหมือนว่า feel แบบจิ้มจิ้มกันเฉยๆอะไรอย่างนี้
คือนักข่าวหรือว่าแฟนคลับก็แบบ
เนี่ย
แกะความหมายได้เก่งนะจริงๆ
เออ
ใช่ไหม
คุณอ่ะใครถ่ายเขาคือเขาจิ้มแตะๆกันเล่นเฉยๆผมดูอย่างนี้ผมก็ดูว่าเขาแตะๆกันเล่นเฉยๆเอออะไรจะลึกซึ้งขนาดนั้นกูคือเก๋นะ
ใช่ไหม ใครจะไปรู้ว่ามีความหมายแอบแฝงลึกซึ้งเบอร์นั้น จ้า
อืมนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นทริปที่คุณณเดชน์เนี่ยทำเซอร์ไพรส์นะคะตามคุณญาญ่าแล้วก็แก๊งเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ตนะคะ
อ่า
ก็เลยมีภาพน่ารักน่ารักเนี่ยเอามาแบ่งปันให้แฟนคลับได้ชมกันผ่านทาง Instagram แล้วก็เพื่อนๆก็เข้ามาแซวกรี๊ดกราดกันยกใหญ่ค่ะคุณขา
อืมคือบอกว่านี่แบบคือตายเลยนะอืม
คอมเมนต์ใช่ไหมคอมเมนต์ตายเลยใช่ไหม
คอมเมนต์นี่แบบว่าตายเลยนะที่แบบโอ้ยอย่างเงี้ยตายแพลบน่ารักฮะเออทำไมทะเลมีแต่มดอะไรอย่างนี้เออได้โปรดสงสารคนโสดบ้างเถอะ
จ้า ใช่ไหม
<laughs> คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคุณ <laughs> แล้วก็อีกมากมายหลากหลายคอมเมนต์บอกได้เลยว่าแบบว่าอื้อหือมีแต่คนอิจฉาตาร้อนนะฮะจนทะเลนี่จืดไปเลยเพราะความหวานของเขาสองคนนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะนะคะยังก็น่ารักจริงๆนะขอบคุณภาพประกอบกันได้จากอินสตาแกรมของคุณณเดชน์ญาญ่าด้วยนะคะทำเป็นแบบ
อืม อื ม
infinity แก
คุณไหนลองทำเราลองทำซิไหนลองทำซิอย่างนี้ปะ
ไหนเราทำซิทำไงนะ ไม่ใช่แกไม่เห็นเหมือนเขาเลยอ่ะ
ไม่เหมือนไม่ใช่สิต้องคนละฝั่ง
มันต้องไขว้กันน่ะ นี่เห็นไหมฉันถูกแล้วอย่างนี้เหรอ
อะไรไม่ทำไงไม่
เธอต้องมาทางนี้มันต้องไขว้กันอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไร
มั่วแล้วอย่างนี้แหละถูกแล้ว
ไม่เห็นเหมือนเลยแบงค์
อ่ะไม่เห็นเออเออเออช่างมันเถอะทางนั้นนะ
แขนไม่ได้ <laughs> ทำไมไม่ได้องศาเลยอะแก
<laughs> เออทำไมเราไม่ infinity เหมือนเขาอ่ะงง
สินะเราไม่ได้รักกัน
เราไม่รักกัน
เราเกลียดกันนะ
<laughs>
thaithai Mouth to Mouth.